ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องเกษตรกรและก็ผู้ที่สนใจในเรื่องของผลิตภัณฑ์คู่ซี้ปลดหนี้ชี้ช่องรวยปลดหนี้ได้จริงหรือเปล่านะคะผลิตภัณฑ์นี้มาช่วยชี้ช่องรวยได้หรือเปล่าวันนี้นะคะเรามีเกษตรกรที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราแล้วก็ประสบความสำเร็จในช่วงระยะเวลาสั้นๆไม่ว่าจะเป็นยืดทำให้อายุการเก็บเกี่ยวเก็บได้เร็วขึ้น หัวใหญ่ได้น้ำหนักเรื่องราวเป็นอย่างไรก็ต้องมาพบกับผู้นำในโครงการนะคะที่ได้มีโอกาสหยิบยื่นความดีความงามของซันฮีโร่กับซันไคโตซานเพื่อมาช่วยในเรื่องของการลดต้นทุนผลผลิตเพิ่มทำให้ผลผลิตได้มาตรฐานที่สำคัญก็คือความปลอดภัยด้วยอันนี้สำคัญมากเลยนะคะ วันนี้ดิฉันก็ภูมิใจมากกับผู้นำของทีมงาน เอ็น ที ทีมดีพารวยนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้นำที่เป็นรองประธานชมรมคนรักสตาร์ซันชายเชียงใหม่นะคะสวัสดีค่ะอาจารย์สมชาย สวัสดีค่ะท่านเลขา อาจารย์สมบัติและก็วิทยากรประจำสำนักงานของเราก็คือน้องจ๋าคุณกัญญารัตน์สังฆธรรมค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แล้วก็ยืนอยู่ท่ามกลางพ่อเลี้ยงใหญ่ <laughs> เดี๋ยวให้พ่อเลี้ยงใหญ่ได้แนะนำตัวเองแล้วก็ได้คุณจ๋าได้สัมภาษณ์เพราะว่าคุณจ๋าเป็นคนนำเอาคู่ซี้นะคะมาช่วยปลดหนี้ให้ถ้าไม่มีหนี้ก็รวยขึ้นนะคะอ่าน้องจ๋าเชิญเลยค่ะ
ค่ะก็สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะก็ได้มีโอกาสมาในสวนของพ่อน้อยรัตน์อีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะทีแรก
ค่ะ
ยังไม่รู้จักกับพ่อน้อยรัตน์นะคะ รู้จักกันข้างทาง แต่วันนี้เราได้รู้จักมากขึ้น ก็ขอให้พ่อน้อยรัตน์แนะนำตัวเองสักนิดนะคะ ว่าชื่ออะไรอยู่ที่ไหนนะคะ
ค่ะ พูดพูดได้เลยค่ะเดี๋ยวเขาจับให้ค่ะ
ครับ ผมบุญรัตน์กาบบัวครับ
ค่ะ
อยู่บ้านเลขที่หนึ่งสี่เก้า หมู่หนึ่ง บ้านห้วยเป้าตำบลสะพวง อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่
จังหวัดเชียงใหม่ตอนที่เราเห็นนี่คือสวนกระเทียมของพี่น้อยรัตน์ใช่ไหมคะเป็นสวนกระเทียมปลูกกระเทียมมากี่ปีแล้วคะ
ปลูกกระเทียมนี่ปลูกมากันสิบปีแล้วครับ
โอ้สิบปีเรียกว่ารู้ทุกอย่างเรื่องของกระเทียมนะคะที่ผ่านมากระเทียมก็มีราคาขึ้นราคาลงแต่ปีนี้ราคาขึ้น
ครับ ปีนี้ราคาดีสุดๆเลย
อ๋อราคาดีแล้วเรื่องราวเป็นยังไงถึงได้มาเจอกับผลิตภัณฑ์สองขวดนี่เกาะไม่ปล่อยเลย <laughs> ซันฮีโร่กับซันไคโตซาน
พอดี จ่าครับ
คุณสมบัติ
คุณสมบัติไปเจอที่อัน ข้างทางครับ
รู้จักกันมาก่อนไหมคะ
หมอรู้จัก
ไม่รู้จักสองคนนี้เลยแล้วจู่ๆเขามาบอกว่าสองขวดนี้ดีแล้วเชื่อเลยเหรอคะ
ก็เอามาลองดูครับ
อ่าก็ต้องทดลองก่อน ดีไม่ดีก็ทดลองก่อน เพราะว่าหน้าตาอย่างนี้ไม่น่าโกหกนะ
บ่โกหกครับ
<laughs> ดูหน้าเขาซื่อๆก็เลยลองทดลองดู แล้วผลการทดลองเป็นไงคะ ฉีดไปครั้งแรกเป็นไงคะ
ผมรู้สึกว่ามัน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 จะเขียว
อะไรเขียวคะ หน้าเราเขียวหรืออะไรเขียว
ต้นต้นกระเทียมนะครับ
<laughs> ต้นกระเทียมเขียวขึ้นนะคะ เออ ที่ผ่านมาเห็นว่าไม่ค่อยมีน้ำใช่ไหมคะ เออ มีปัญหาเรื่องน้ำไหมคะ
อ๋อ เรื่องน้ำนี่มีปัญหาครับ
อ๋อ ไม่ได้มีปัญหาเรื่องน้ำแต่เพียง
มีปัญหาเรื่องฝนครับ
อ๋อ ผลเป็นไงคะ
ฝนนี่ถ้ามันตกลงมานี่ทำให้กระเทียมจะจะอยู่ไม่ได้เลย
อ๋อ คือพูดง่ายๆว่ากระเทียมมันจะยุบถ้าฝนมันเยอะ มันเป็นเชื้อรา เพราะตัวของซันฮีโร่กับซันไคโตซานเนี่ยเป็นตัวป้องกันเชื้อรานะคะ คุณพี่คะกระเทียมพี่ถึงได้สวยอย่างนี้นะคะ อ่า ที่ผ่านมาฝนตกเยอะเลย
อ๋อมันก็มีเป็นบางครั้งครับ
อ๋อ เป็นบางครั้งค่ะ
ที่ ที่ที่เยอะก็คือวันวันที่สิบสิบเอ็ดสิบสองเนี่ย
อ๋อ ที่ผ่านมานี่ตกทั้งวันเลยที่มันเขาบอกว่าพายุเข้า
คืนเลยครับ
อ๋อ ทั้งวันทั้งคืนเลย พายุเข้านะคะ แต่ก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรมากมาย แล้วกระเทียมที่ใช้ของเราเนี่ยถามจริงๆอ่ะสวยไหมพอใจไหมคะ
ก็สวยดีนี่ครับ
สวยดีราคาตอนนี้เท่าไหร่คะ
ตอนนี้ที่ผมขายนี่ก็ยี่สิบบาท
อ๋อ ขายส่งราคายี่สิบบาทสดๆเนี่ยนะ เพราะนี่ไม่ได้ตากแห้งแล้วเก็บวันนี้เป็นวันแรกด้วย ใช่ไหมคะ อือมีความในใจอะไรอยากจะบอกคะเรื่องของซันไคโตซานกับซันฮีโร่อยากจะบอกเอ่อความดีของมันนะไปยังพี่น้องเกษตรกรรายอื่นที่ยังไม่กล้าใช้เหมือนพี่นะคะ
เราเราต้องใช้ให้มันถูกสูตรนะครับ
อ๋อค่ะ
ตามคำแนะนำ
อ๋อให้ใช้ตามคำแนะนำ
ถ้าเรา ถ้าเราไปทำแบบว่าเราถูกสูตรนี่มันก็เป็นอันตรายอยู่
อืมค่ะ
ครับ
คือขอให้ใช้ตามคำแนะนำตามขั้นตอนนะคะ มันถึงจะได้ผล อ่าเดี๋ยวคุณสมบัติเป็นผู้มาแนะนำนะแนะนำเขายังไงคะเรื่องของการใช้กับกระเทียมนี่ค่ะ
ครับผมก็แนะนำพ่อนายรัฐนะการใช้คือ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราต้องเอาฝาแดงนะครับเป็นไคโตซาน
อ่า คือซันไคโตซานค่ะ
ให้ปรับสภาพน้ำให้เป็นกลางนะครับ
ผสมกับน้ำก่อน
ผสมกับน้ำก่อนตาม
ใช้ปริมาณเท่าไหร่คะ
ยี่สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ
ค่ะค่ะ
ถ้าใช้ถังสองร้อยลิตรก็
สองร้อย
ใช้สองร้อยซีกับฝาฝาตัวข้างนอกนะฮะแล้วก็ตามด้วย
ค่ะ ซันฮีโร่ฝาเขียว
ซานิโล ครับคือพระเอก
เออสองร้อยซีซีแต่ช่วงที่มันเป็นต้นกล้าอ่อนๆอยู่
ครับ
ใช้ใช้ร้อยซีซีเออต่อน้ำสองร้อยลิตร
ครับถ้าว่ากระเทียมเราให้มันเคยซะก่อน
ค่ะ ให้มันชินก่อน
อย่าอย่าอย่าให้เยอะ
เริ่มใช้จากน้อยๆก่อน
น้อยๆก่อน สิบซีซีแล้วก็ถ้า
อ่าค่ะ
กระเทียมตอบรับดีก็ค่อยเพิ่มเป็นสิบห้าซีซีสิบห้าซีก็พอแล้วฮะกระเทียมนี่อยู่สบายสบาย
ค่ะ แล้วสองท่านมาติดตามผลงานอย่างนี้มีความรู้สึกยังไงบ้างคะเนี่ย
ครับภูมิใจมากครับว่าผมมาหาพ่อในรัฐนี่
ค่ะ ค่ะ
ก็ครั้งที่สามละ
ไม่ใช่เรามาขายเขาแล้วเราได้ตังค์แล้วเราแจวหนี
นะครับแล้วก็เยี่ยม อ่าไม่หายไปไหนครับผมจะตาม
ไม่หายไปไหนนะคะ
ออกตามสวนตามไร่ตลอด
เพราะผลิตภัณฑ์ของเรานี่บอกว่าท่านประธานบริษัทบอกว่าไม่เห็นผลคืนตังค์
ครับ
ใช่ค่ะ
อ่า
ถ้าไม่เห็นผลยินดีคืนเงิน
เราพร้อมที่จะเอาตังค์มาคืนเขา
ครับ
คืนไหมคะ
แล้ว แล้วคืนไหม
ตอนตอนนี้จะซื้อเพิ่มอีกละ
ตอนนี้สั่งเพิ่มเห็นกอดแน่นเลยเนี่ย <laughs> ว่ามันช่วยให้เรารวยขึ้นเป็นอย่างนั้นใช่ไหมคะ เออ
ก็รวยก็ก็จะว่าอยู่บ่รวยแต่เนาะ จะรวยบ่รวยก็จะโมโหเตื้อ
นี่แหละเพราะว่ากำลังเก็บ
แต่ต้องใช้ประจำ
ครับ
ใช้ประจำแล้วจะเห็นความเปลี่ยนแปลง
เออ ต้องใช้ต่อเนื่องเนอะ
ครับทดลองอยู่
จะรวย
เพราะว่าเป็นการใช้ครั้งแรก
แรก
นะคะเป็นการใช้ครั้งแรกของพี่พี่น้อยเนาะอ่านะคะเราก็ต้องใช้ต่อเนื่องถ้าใช้ไปเรื่อยๆนะพี่ดินมันจะดีขึ้นแล้วพี่ก็จะค่อยๆลดปุ๋ยลงจากที่เคยใช้สิบกระสอบครั้งต่อไปอาจจะลดเหลือเจ็ดเหลือแปด นะปุ๋ยลูกหนึ่งเป็นพันใช่ไหม อ่าถ้าเราลดสักสองลูกเราลดสองพันแต่คู่ซีเนี่ยชุดใหญ่นี่แค่แปดร้อยบาทเองแล้วใช้ได้เป็นสิบไร่อ่ะอย่างที่ผ่านมาพี่ทำมาสามไร่พี่ใช้คู่ซีกี่ชุดคะ
ชุดเดียว
ชุดเดียวชุดขนาดไหนห้าร้อยซีซี
ห้าร้อยซีซีครับ
ห้าร้อยซีซีชุดเล็กอันนี้ชุดใหญ่นะคะน้องจาขายให้เท่าไหร่
สี่ร้อยสี่สิบบาท
สี่ร้อยสี่สิบบาทถูกแสนถูกนะพี่นะแล้วที่สำคัญคือพี่ได้ลดการใช้ยาฆ่าแมลงลงไหมคะ พวกยาฆ่าต่างๆเนี่ย
ยาฆ่าแมลง ฆ่าแมลงนี่จะบ่บ่ใช้ครับ
ไม่ใช้เลยเห็นไหมคะ
ไม่ใช้เลย
ใช้เป็นบางครั้ง
ไม่เออไม่ใช้เลยเพราะว่าอะไรคะเพราะว่ามันสวยมันงามแล้ว นะเกษตรกรก็ไม่จำเป็นต้องใช้อะไรมากมายถ้ามันสวยมันงามอาจารย์สมชายมีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะที่มาเห็นผลงานของผลิตภัณฑ์คู่ซีปลดหนี้ชี้ช่องรวยค่ะอาจารย์คะ ค่ะ
ครับก็ ดีใจกับพี่น้อยรัฐนะครับว่า ใช้คู่ซีของเราแล้วเนี่ยประสบผลสำเร็จนะครับ
ค่ะ
จากสายตาที่เรามองดูนะครับก็สวยดี
หัวใหญ่
พื้นที่นี้นะครับอาจารย์ถ้าไม่โดนฝนก่อนนะครับ
หัวใหญ่เลย อืม
ทรงต้นจะสวยกว่านี้แต่ตรงนี้เนี่ยโดนฝนแล้วเชื้อราเริ่มลงและอีกอย่างหนึ่งก็กระเทียมตรงนี้ก็เริ่มแก่แล้วนะฮะ
ค่ะ อืม อืม
ถอนได้แล้วนะก็ไม่ไม่เดือดร้อนเรื่องเรื่องเป็นเป็นโรคอะไร
อืม ค่ะ
ครับก็อยากจะฝากบอกถึงกับพี่น้อง
อืม
ที่ที่อยู่ในบริเวณนี้นี้หรือว่าอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ที่ได้ชมรายการของเราอยู่นะครับถ้าท่านปลูกกระเทียมแล้วมีปัญหานะฮะอยากจะ ทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานะฮะ ก็เชิญติดต่อมาตามเบอร์โทรที่วิ่งข้างล่างนี้นะครับ
ค่ะ
อ่า เพียงแต่ให้ท่านใช้ให้ถูกวิธี
ผู้นำของเรา อืม แล้วก็สม่ำเสมอต่อเนื่อง
ครับผม ครับ
มันก็จะลดต้นทุนได้จริงๆ
ครับผมใช่แล้วเห็นผลเห็นผลจริงๆครับถ้าไม่เห็นผลไม่ไม่ประทับใจเราก็ยินดีคืนเงินแต่ขออย่างเดียวใช้ให้ถูกวิธีเท่านั้นครับผมครับก็ขอฝากกับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
พี่น้องเกษตรกรของเราด้วยนะครับผม
ค่ะ ค่ะอยากให้พี่น้อยนะวันนี้ได้มีประสบการณ์ใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างเงี้ยได้สรุปอีกครั้งแล้วก็ฝากความรู้สึกดีๆนี้ถึงพี่น้องเกษตรกรทั่วๆไปนะคะ ค่ะ
ก็ผมคิดว่าคงจะ มันก็ไม่ได้หา
ค่ะ
มันก็ พอมัน ดูกระเทียมของเรามันก็
ดูเอาเองดูของจริงเอาเอง
ดูครับครับ
ไม่อยากบรรยาย <laughs> ยิ่งพูดน้อยอยู่แล้ว
มันก็ ครับ คือจะ เราเราทดลองใจเนาะครับเนาะถ้าถ้าเอามาแน่ใจเขาก็
ค่ะ ค่ะ อืม
เขาก็เขาก็บ่ใจอย่างกันเนาะเขาต้องดู
อึ้งเลย
อืม
ของของเราก่อน
หัวโต
ค่ะ
แดง
ค่ะ
น้ำหนักดี
ค่ะ
ครับ
อืม
ถ้าน้ำหนักอย่างใดก็บึ้นหูกันละ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวตอนวันที่เก็บหมดเราจะโทรมาถามเนาะ
ครับ ครับ
ว่าได้เพิ่มเท่าไหร่เท่าไหร่แล้วได้ตังค์เยอะไหมถ้าเยอะก็แบ่งพวกเราก็ไม่น่าเกลียดเนาะ <laughs> นะคะวันนี้ก็มีความสุขนะคะที่ได้มาแย่มาหยอกพี่น้องเกษตรกรนะคะอ่าให้พี่น้อยบอกเบอร์โทรนิดนึงนะคะ อ่าเบอร์โทรของพี่น้อยนะคะ
ศูนย์ แปดหก
ศูนย์ แปด หก
หนึ่งเก้าสาม
หนึ่ง เก้า สาม
ศูนย์สองเจ็ดแปด
ศูนย์ สอง เจ็ด แปด ซื้อหวยเลยนะคะถูกหวยแน่ๆขอให้ใช้คู่ซี
ครับ
<laughs> นะน้องจ๋านะคะอ่าแล้วก็วันนี้ขอมอบเสื้อให้นะคะ เป็นเสื้อที่ใส่แล้วหล่อใส่แล้วรวย <laughs> นะคะ เอ็น ที ทีมดีพารวยมอบให้นะคะวันนั้นวันนี้ทีมงาน เอ็น ที ทีมดีพารวยนะคะจะพาเลาะพารวยไปทุกพื้นที่ที่มีพี่น้องเกษตรกรนะคะเพื่อช่วยปลดหนี้ชี้ช่องรวยรวยแล้วรวยอีกรวยซ้ำซากไม่น่าเกลียดนะคะเชิญค่ะเชิญมารวยกับพวกเรานะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ